ตำแหน่งต้นหนหรือในภาษาอังกฤษเราเรียกว่า Second Officer หลายๆ คนอาจจะเข้าใจว่ามีหน้าที่แค่ขีดเข็มในแผนที่ หรือทำงานเฉพาะบนสะพานเดินเรือ จริง ๆ แล้วต้นหนมีงานต้องรับผิดชอบหลายหน้า นอกจากงานบนสะพานเดินเรือแล้วต้นหนมีงานอีกหลายอย่าง ตำแหน่งต้นหนเป็นตำแหน่งที่ขึ้นมาจากผู้ช่วยต้นเรือ แต่ยังรองลงมาจากต้นเรือและกัปตัน ยังถือว่าเป็นนายประจำเรือระดับเล็กหรือ Junior Officer ก่อนจะมาเป็นต้นหน นอกจากจะต้องผ่านตำแหน่งผู้ช่วยต้นเรือมาก่อน ต้องมีประกาศนียบัตรแบบเดียวกันกับผู้ช่วยต้นเรือ เป็นประกาศนียบัตรนายประจำเรือฝ่ายเดินเรือ ขนาด ห้าร้อย ตันกอสขึ้นไป กว่าจะได้ประกาศนียบัตร สอบภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติของกรมเจ้าท่า ตามอนุสัญญาระหว่างประเทศ เอส ที ซี ดับเบิลยู หน้าที่หลักๆของต้นหนแบ่งได้เป็น ห้า ข้อ ข้อแรกด้านการเดินเรือ หน้าที่หลักของต้นหนคือวางแผนการเดินเรือ ที่เราเรียกว่า Voyage Planning เริ่มตั้งแต่ขั้นตอนที่เรือยังไม่ออกจากท่า ต้องศึกษาพื้นที่ที่เรือจะไปจากแผนที่ ความลึกของน้ำ สภาพอากาศ การจราจรทางทะเล และที่หมายอันตรายหรือจุดเสี่ยง ต้นหนจะขีดเข็มและวางเส้นทางการเดินเรือ สมัยนี้อาจจะใช้ electronic chart หลังจากเตรียมการเสร็จส่งให้กัปตันตรวจสอบก่อนเรือออก และแก้ไขอัปเดตแผนที่ต่างๆ ให้เสร็จ หน้าที่ที่ สอง เข้าเวรเรือเดินและเข้าเวรสินค้า ในขณะเรืออยู่ในทะเล ต้นหนจะเข้าเวรช่วงเที่ยงถึงบ่ายสี่โมง และอีกผลัดเที่ยงคืนถึงตีสี่ระหว่างอยู่ในเวรเรือเดินต้องคอยดูแลเส้นทางการเดินเรือทำแบบนายยามคนอื่นๆ เข้าเวรต้องนำเรือไปในเส้นทางที่กำหนด หลบเรือตามกฎการเดินเรือ ต้นหนยังต้องรับผิดชอบ logbook หรือสมุดปูมเรือ ใช้สำหรับบันทึกเหตุการณ์ต่างๆ ตามดูว่านายยามผลัดไหนเขียนไม่เรียบร้อย หรือจดบันทึกไม่ครบ ต้องไปไล่ตามมาให้ครบทุกคน ข้อมูลพวกนี้สำคัญใช้เป็นหลักฐานในกรณีเกิดเหตุฉุกเฉิน ส่วนกรณีเข้าเวรสินค้าก็ผลัดกันเข้ากับผู้ช่วยต้นเรือ อาจจะเป็น หก ชั่วโมงหรือ แปด ชั่วโมงแล้วแต่ต้นเรือจะ plan ให้ หน้าที่ที่ สาม รับผิดชอบอุปกรณ์การเดินเรือ อุปกรณ์บนสะพานเดินเรือทุกอย่างที่นายยามใช้กัน เข็มทิศไยโลเรดาร์ เอ ไอ เอส Echo Sounder ต้นหนจะเป็นคนรับผิดชอบอุปกรณ์พวกนี้ทั้งหมด เสียก็ต้องแจ้งซ่อมจนกว่าจะใช้งานได้ และต้องตรวจสอบให้พร้อมใช้ตลอดเวลา หน้าที่ที่ สี่ ด้านการแพทย์ บนเรือทุกลำจะมีห้องพยาบาล มีอุปกรณ์ทางการแพทย์และยารักษาโรคไว้บนเรือ ต้นหนทำหน้าที่เหมือนเจ้าหน้าที่แพทย์ประจำเรือ ต้องรับผิดชอบคอยเบิกยา และให้การรักษาพยาบาลเบื้องต้น ถ้ามีคนบนเรือเจ็บป่วย ต้นหนจะเป็นคนจ่ายยาเบื้องต้นให้ แต่ถ้าป่วยหนักหรือได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุฉุกเฉิน ต้นหนก็ต้องเป็นคนติดต่อกับศูนย์แพทย์ทางทะเล ขอคำแนะนำจากหมอที่อยู่บนฝั่ง ถึงยังไงต้นหนก็เป็นแค่นักเดินเรือ ไม่ได้เป็นหมอหรือบุคลากรทางการแพทย์ จ่ายยาได้แค่เจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆ ถ้าเจ็บป่วยหนักยังไงก็ต้องส่งหาแพทย์ตอนเรือถึงท่า หน้าที่ที่ ห้า คือเรื่องเอกสารและการตรวจเรือ ต้นหนจะมีเอกสารที่รับผิดชอบค่อนข้างมาก ต้องเตรียมเอกสารสำคัญเกี่ยวกับการเดินเรือ เช่น Voyage Planning Chart Correction Record Safety Checklist ต่างๆ ที่อยู่บนสะพานเดินเรือ เอกสารพวกนี้ใช้ตรวจจากเจ้าหน้าที่ภายนอก Port State Control Flag State Control หรือ External Audit และมีการตรวจเรือภายในของบริษัทเอง เช่น Internal Audit หรือ Safety Inspection ต่อมาเรื่องรายได้ของตำแหน่งต้นหน ทุกตำแหน่งที่ทำงานบนเรือ จะแบ่งจ่ายเงินเดือนเป็น สาม ระดับตามสัญชาติประกาศนียบัตรหรือ ซี โอ ซี แบบแรกประกาศนียบัตรสัญชาติสหรัฐอเมริกา รายได้จะอยู่ที่ สี่พัน ถึง ห้าพัน เหรียญสหรัฐ ต่อมาสำหรับตำแหน่งต้นหนที่ถือประกาศนียบัตรสัญชาติสหภาพยุโรปหรือสหราชอาณาจักร รายได้จะอยู่ที่ สามพันแปดร้อย เหรียญถึง สี่พันแปดร้อย เหรียญสหรัฐ สุดท้ายประกาศนียบัตรแบบที่ สาม สัญชาติเอเชียรวมถึงประเทศไทย รายได้จะอยู่ที่ สองพัน ถึง สามพันห้าร้อย เหรียญ คิดเป็นเงินไทยประมาณ หกหมื่น ถึง หนึ่งแสนสองหมื่น บาท ถ้าต้นหนคนไทยคนไหนได้เงินเดือนน้อยกว่า หกหมื่น ก็ต้องทำใจประเทศไทยไม่ได้อยู่ในสหภาพ นายจ้างหรือบริษัทจะให้เท่าไหร่ก็ได้ สรุปตำแหน่งต้นหนยังถือว่าเป็นนายประจำเรือระดับเล็กหรือ Junior Officer งานส่วนใหญ่จะเป็นงานเอกสารและงานเกี่ยวกับการเดินเรือ เป็นคนกำหนดเส้นทางให้เรือวิ่งไปข้างหน้า เพื่อไปถึงท่าเรือต่อไป